สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะวันนี้กลับมาอยู่กับเอมมี่แล้วก็
ลอล่าค่ะ
วันนี้เนี่ยเราจะมาทำการเพาะปลูกกันนะทุกคนเอาล่ะลอล่าวันนี้พร้อมหรือเปล่า
พร้อมแล้วค่ะ
วันนี้เราจะมาเป็นชาวสวนหนึ่งวันกันนะทุกคนนี่เรามีเมล็ดอะไรเนี่ย
แครอทค่ะ
ใช่แล้วเรามีเมล็ดของแครอทอยู่นะทุกคนอย่างแรกเนี่ยเราจะต้องนำเมล็ดแครอทของเราเนี่ยมาปลูกซะก่อนนะ
ลอล่าก็มีแปลงผักเหมือนกันค่ะเอมมี่
งั้นเดี๋ยวเราไปเดินดูแปลงผักของลอล่ากันดีกว่านะแต่นี่แครอทของเอมมี่โตแล้ว
ว้าว แครอทลูกนี้ผลใหญ่มากเลยค่ะเอมมี่
ใช่ไหมล่ะลอล่านี่เอมมี่เป็นนักเพาะปลูกที่เก่งมากเลยนะทุกคนนี่ผลใหญ่มากเลยโอเคงั้นเรานำไปขายกันดีกว่าแต่ก่อนที่จะขายเนี่ยเราจะต้องมาดูลอล่าปลูกแครอทซะก่อนนะทุกคนนี่ลอล่านี่คือฟาร์มของลอล่านะทุกคนลอล่าการ์เด้นนะเอาล่ะลอล่าปลูกแครอทเลย ไหนดูซิว่าแครอทจะโตหรือเปล่า นี่ทุกคนแครอทงอกขึ้นมาแล้ว
ว้าว แครอทของลอล่าโตแล้วค่ะเอมมี่
งั้นเรานำไปขายกันดีกว่านะลอล่า
โอเคค่ะเอมมี่ ลอล่าคิดว่าแครอทลูกนี้น่าจะราคาดีนะคะ
งั้นเรารีบนำไปขายกันดีกว่านะลอล่า นี่ทุกคนเรามาถึงร้านรับซื้อแล้วนะทุกคนนี่เราจะต้องขายแครอทให้กับเขานี่เราจะต้องขายนี่ I want to sell sell แครอทนะทุกคนนี่ต้องขายแครอทได้ยี่สิบเหรียญนะทุกคนเยอะมากเลยนะเนี่ยเอมมี่ว่าเรานำเหรียญที่ได้เนี่ยไปซื้อเมล็ดพันธุ์กันดีกว่านะทุกคนเราจะต้องนำเมล็ดพันธุ์มาปลูกนะแล้วเราก็จะนำผลไม้ที่เราปลูกเนี่ยมาขายนะทุกคนเราจะต้องมาที่ร้านซื้อเมล็ดพันธุ์มีเมล็ดแครอทสตรอเบอรี่บลูเบอรี่แล้วก็มีอะไรเนี่ยทิวลิป orange นะทุกคน tomato แล้วมีข้าวโพดด้วย อันนี้คืออะไรเอ่ยอ๋อนี่ทานตะวันนะทุกคนแล้วก็ watermelon แตงโมมีฟักทองแล้วก็มีแอปเปิ้ลโอ้แอปเปิ้ลน่าจะขายได้ดีเหมือนกันเนี่ยมีต้นไผ่ต้นมะพร้าวแล้วก็มีแคคตัสด้วยนะแล้วปลูกต้นกระบองเพชรแล้วก็มีอะไรเนี่ยอ่า dragon fruit mango แล้วก็องุ่นนะทุกคนมีต้นเห็ดด้วยเยอะมากเลยเนี่ยมีพริกแล้วก็อันนี้อะไรโกโก้อะโกโก้อันนี้เป็นถั่วลันเตาใช่ไหมเนี่ยลอล่า
ใช่ค่ะ
เนี่ยเป็นถั่วลันเตานะทุกคนแพงสุดเลยนี่ที่เราซื้อได้ตอนนี้ก็คือแครอทนะทุกคนจะต้องซื้อแครอทไปเยอะเลยจากนั้นเราก็กลับไปที่สวนนะทุกคนเพื่อที่จะมาปลูกแครอทของเรา โอเคทุกคนนี่มาปลูกแครอทกันดีกว่าเออเดี๋ยวนะทุกคน เรามีเพื่อนมาที่สวนของเราโอ้ยฝนตกด้วยทุกคนฝนตกแย่แล้วทำไงดี ดูเหมือนว่าเขาจะให้สตรอเบอรี่ลูกใหญ่เรามานะเนี่ยเอมมี่คิดว่าน่าจะขายได้ราคาดีแน่ๆนะทุกคนนี่โอ้โห ลูกใหญ่มากเลย เอาล่ะทุกคนงั้นเรามาปลูกแครอทกันดีกว่านะทุกคนนี่เราต้องขอบคุณเพื่อนคนนี้มากๆเลยนะที่ให้สตรอเบอรี่ลูกยักษ์เรามาเนี่ย โอเคทุกคนนี่ปลูกแครอทสี่ต้นนะทุกคนได้มาแล้วนี่แครอทของเราเนี่ยโตไวมากนะ มาดูอะไรนี่เร็วลอล่า
มีอะไรเหรอคะเอมมี่
นี่ทุกคนนี่เราได้สตรอเบอรี่ลูกยักษ์มา เป็นไงล่ะ สุดยอดไหม
ลอร่าก็มีเหมือนกันค่ะ แครอทลูกยักษ์ค่ะ ลอร่าว่านำไปขายดีไหมคะ
ก็ดีนะลอล่า เอมมี่ว่าจะต้องขายราคาดีแน่ๆเลย นี่ขายเลย นี่ I want to sell strawberry นี่ได้เท่าไหร่เอ่ย โอ้โห ทุกคน สองร้อยเหรียญ เยอะมากเลยเนี่ย อย่างงั้นเราก็ขายหมดเลย ตอนนี้เรามีเงินอยู่ทั้งหมด สามร้อยสี่สิบสี่ เหรียญนะทุกคน เดี๋ยวนะ ดูเหมือนว่าเราจะสามารถซื้อเมล็ดอื่นได้แล้วนะทุกคน นี่ เอมมี่ได้ทำการซื้อเมล็ดสตรอเบอรี่มานะ จะต้องปลูกเมล็ดสตรอเบอรี่ลงไป ชุบ ชุบมาสามต้นนะทุกคน แล้วก็แครอทอีกหนึ่งนะทุกคน ดูเหมือนว่าฝนจะตกไม่หยุดเลยนะเนี่ย เอมมี่เห็นว่าการที่ฝนตกเนี่ย ต้นไม้ของเราเนี่ยจะโตดีขึ้นนะทุกคน แบบว่าโตเร็วมากเลยเห็นไหม นี่สตรอเบอรี่โตแล้ว โตเร็วมาก เดี๋ยวต้องรอเขาโตนะ สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบแล้วนะเนี่ยทุกคน โตเร็วมากเลย เดี๋ยวนะ ดูเหมือนว่าซีของเราเนี่ยจะ restock มาแล้วนะ จะต้องมีอะไรมาขายเยอะแน่ๆเลยทุกคน เดี๋ยวเราค่อยไปดู ต้องรอต้นสตรอเบอรี่ของเราโตซะก่อน นี่ลอล่า เอมมี่ปลูกต้นสตรอเบอรี่ได้แล้วเห็นหรือเปล่า
เห็นแล้วค่ะ ลอร่าได้มะเฟืองมาค่ะ
โอ้โหทุกคน ลอล่าได้มะเฟืองเหรอเนี่ย ลอล่าได้มาจากไหนกันเหรอ
ได้มาจากเพื่อนคนนี้ค่ะ
ว้าวทุกคน ดูเหมือนว่าเขาจะให้มะเฟืองเอมมี่มานะเนี่ย นี่ทุกคนเป็นมะเฟืองนะ สีเหลืองด้วย งั้นเอมมี่นำไปขายดีกว่านะทุกคน เอมมี่อยากรู้มากเลยว่าเราจะขายได้ราคาเท่าไหร่ ขายเลย ได้เท่าไหร่เอ่ย โอ้โหทุกคน ดูเหมือนว่ามะเฟืองเนี่ยจะขายได้ราคาดีมากๆนะ ตั้ง สองหมื่นสามพัน เหรียญแน่ โอ้โหทุกคนงั้นเราก็เราก็สามารถซื้อเมล็ดได้ต่างๆนานาชนิดแล้วสินี่ เราจะมาซื้อบลูเบอรี่กันก่อนเลยนะทุกคน บลูเบอรี่ซื้อให้หมดเลยนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีเหรียญเยอะมากๆเลยนะ เราต้องขอบคุณเพื่อนมากเลยเนี่ยทุกคน ดูเหมือนว่าต้นข้างล่างเนี่ยจะยังไม่ไม่ restock นะทุกคน เขายังไม่ได้เติมเมล็ดพันธุ์เข้ามานะทุกคน เราต้องซื้อของข้างบนไปก่อน เช่นสตรอเบอรี่ แครอทอะไรอย่างนี้นะ โอเคทุกคน หลังจากที่เราซื้อมาแล้วเนี่ย เราก็จะต้องนำเมล็ดพันธุ์ตรงนี้เนี่ยไปปลูกนะทุกคน อีกสามนาทีเนี่ยทุกคนกว่าจะ restock โอเคไม่เป็นไร งั้นเราไปปลูกกันดีกว่า นี่ปลูกสตรอเบอรี่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะทุกคน เมื่อกี้อะไรน่ะ ดูเหมือนว่าฟ้าจะผ่าลงมาเมื่อกี้ เมื่อกี้เอมมี่เห็นลิงยักษ์ด้วยลอล่าเห็นหรือเปล่า
ลอร่าก็เห็นเหมือนกันค่ะ
นั่นคือลิงยักษ์นะทุกคน เขามาทำอะไรน่ะ ลิงยักษ์ใส่หมวกด้วย โอ้โห เมื่อกี้ ฟ้าจะผ่าเอมมี่นะเนี่ยทุกคนตกใจหมดเลย นี่ไม่เป็นไรนะทุกคน เรา เราต้องปลูกเบอร์รี่ต่อไปนะทุกคน จะต้องปลูกผักสวนครัวต่อไปนะ นี่ นี่เอมมี่ได้ต้นมะเขือเทศมานะ ต้องมาปลูกนี้ แล้วก็แครอทปลูกไว้เยอะเลย เรียบร้อย นี่แล้วก็มีต้นสตรอเบอรี่อีก ประมาณ สอง สาม สี่ ต้นนะทุกคนนี่ ดูเหมือนว่าฟ้าจะผ่าลงมาด้วยนะเนี่ย นี่ทุกคนนี่เดี๋ยว เดี๋ยวนะทุกคน เกิดอะไรขึ้นเนี่ยลอล่า
ลอล่าก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ พื้นสีรุ้งไปหมดเลย
ใช่แล้วทุกคน พื้นสีรุ้งแล้วเราก็เต้นได้ด้วยนะเนี่ย นี่ทุกคน ดูเหมือนว่าเราจะเต้นเองนะเนี่ย โอ้เดี๋ยวนะ เอมมี่รู้สึกว่าต้นไม้จะโตเร็วขึ้นหรือเปล่านะลอล่า
ลอล่าก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
นี่ดูเหมือนว่าต้นไม้ของเราเนี่ยจะโตเร็วขึ้นนะ หรือว่าเอมมี่คิดไปเอง แต่ว่ามันโตเร็วขึ้นจริงๆนะเนี่ย โอเคไม่เป็นไรทุกคนนี่ หายแล้วนะทุกคน เราหยุดเต้นได้แล้ว ดูเหมือนว่าแครอทจะมาขายแล้วนะทุกคนนี่ restock เรียบร้อย มี tomato หนึ่งเมล็ดนะทุกคน แล้วก็ไม่มีข้างล่างนะทุกคน ข้างล่างเขายังไม่ได้เอามาขายนะ จะต้องหายากมากแน่ๆเลย นี่จะต้องซื้อเมล็ดแครอทไปก่อนนะ แครอทได้ตังค์เยอะมาก นี่แล้วก็สตรอเบอรี่นะ นี่หนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็บลูเบอรี่ซื้อไปเยอะนะทุกคน หมดแล้ว อีกสี่นาทีเนี่ยทุกคนกว่าจะ restock งั้นเรานำมาปลูกกันดีกว่า อย่างแรกเนี่ยจะต้องปลูกมะเขือเทศก่อนนะทุกคน นี่มะเขือเทศดูเหมือนว่ามะเขือเทศของเราเนี่ยจะโตแล้วนะทุกคน สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วเราก็มีสตรอเบอรี่นะทุกคน
ลอล่าได้เมล็ดมะเขือเทศมาค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยแล้วลอล่าซื้อมาจากไหนเนี่ย ดูเหมือนว่าลอล่าเนี่ยก็จะขายมะเฟืองแล้วก็ได้ตังค์มาเหมือนกันแน่ๆเลย โอเคนี่เราต้องปลูกบลูเบอรี่เข้าไป แล้วเราก็ต้องปลูกแครอทตามไปด้วยนะทุกคน เพราะว่าแครอทเนี่ยขายได้ราคาดีเหมือนกันนะนี่ปลูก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 ชึบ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 เรียบร้อย ดูเหมือนว่าบลูเบอรี่ของเราเนี่ยจะเจริญงอกงามขึ้นมานะเนี่ยทุกคน แครอทก็โตเร็วมากๆนะเนี่ย จุ๊บจุ๊บจุ๊บเอมมี่ว่ามะเขือเทศเนี่ยแหละจะต้องโตช้าที่สุดแน่ๆเลย นี่เขายังไม่งอกมาถึงไหนนะเนี่ย นี่ผลบลูเบอรี่ของเอมมี่นะทุกคน โห บลูเบอรี่เราต้องขายดีมากแน่ๆเลย อ้าวลอล่า เอมมี่มีอะไรให้ลอล่าดูด้วย
มีอะไรเหรอคะเอมมี่
นี่เอมมี่ได้มะเขือเทศมา เดี๋ยวนะลอล่าเมื่อกี้อะไรน่ะ
บลูเบอร์รี่ยักษ์ค่ะ
โอ้ทุกคนลอล่าปลูกได้บลูเบอรี่ยักษ์มาเลยทุกคนเก่งมากเลยเนี่ย นี่เราได้มะเขือเทศมาพอจะโตได้นะทุกคนนานมากๆเลย นี่เป็นมะเขือเทศนะ โอ้โห ลูกใหญ่มากเหมือนกันนะเนี่ย งั้นเรานำมะเขือเทศลูกนี้ไปขายกันดีกว่านะทุกคน เอมมี่ว่าจะต้องขายได้ราคาดีมากแน่ๆเลย เราปลูกมาตั้งนานแน่ ที่ลอล่ามีบลูเบอรี่จิ๋วแล้วก็มีบลูเบอรี่ยักษ์ได้ด้วยนะทุกคน งั้นเรานำไปขายกันดีกว่านะทุกคน ต้องได้ราคาดีมากแน่ๆเลย มาแล้วมาแล้ว เอาล่ะคุณพ่อค้า เอมมี่เนี่ยต้องการขายบลูเบอรี่ เอ้ยไม่ใช่บลูเบอรี่ เรียกว่าอะไรนะ มะเขือเทศใช่ทุกคน จะต้องขายมะเขือเทศ ได้สี่สิบแปดเหรียญ ก็เยอะอยู่นะทุกคนก็ได้อยู่นะ แต่นี่แต่ไม่เป็นไร เรามีนี่เลยสตรอเบอรี่ไม่ใช่สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ยักษ์แล้วก็สตรอเบอรี่ยักษ์ได้ด้วยนะทุกคนนี่ ลูกใหญ่ลูกยักษ์มากเลย กว่าจะปลูกได้เนี่ยนานมากนะทุกคนสำหรับวันนี้เอมมี่แล้วก็
ลอล่าค่ะ
จะต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะ บุยบุย
บุยบุย